สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo หยิบบทความที่เซียนมี่-ทิวา ชินธาดาพงศ์นำมาแชร์เป็นความรู้ให้กับนักลงทุน โดยอ้างอิงเพจบันทึกการลงทุนที่แชร์ข้อมูลโดยนำบทสนทนาระหว่างเซียนฮง-สถาพร งามเรืองพงศ์และคุณคเชนทร์ เบญจกุลค่ะ ซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด นะคะ ก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ ถือเป็นบทสนทนาที่มีประโยชน์อย่างมากต่อนักลงทุน จิมจึงหยิบมาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกันค่ะ เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลย ว่ากันด้วยเรื่องของ free float แล้วก็ผู้ถือหุ้นใหญ่ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าหุ้นที่มี free float สูงมากๆ เช่นเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหุ้นที่ขึ้นยาก เพราะหุ้นอยู่ในมือรายย่อยเกือบเยอะไป ทำให้ไปได้ไกลๆยาก เช่นหุ้นซิมิโก้ free float แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หุ้นน่าจะขึ้นยากกว่า Finance ตัวอื่นๆ เช่น บี แอล เอส ที่ Free Float สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำถามก็คือว่าถ้าหุ้นที่พื้นฐานเหมือนกันหมด คุณฮงคิดว่า free float ประมาณเท่าไหร่ หุ้นน่าจะขึ้นได้ง่ายที่สุด เซียนฮงตอบว่าถ้าตอบแบบดูเรื่อง volume การซื้อขายเป็นหลัก free float ต่ำไป เช่น ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะทำให้สภาพคล่องน้อยเกินไป แต่ถ้าสูงมาก เช่นเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้หุ้นก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างเช่น เอ็น เอฟ เอส แต่ก็มีข้อสังเกตครับว่า ที ที เอ นั้น free float สูงมาก แต่หุ้นก็ขึ้นลงหวือหวา และมี volume การซื้อขายเยอะมาก ถ้าตอบในเชิงพื้นฐาน หุ้นที่ free float ต่ำมาก คือเจ้าของหรือผู้บริหารถือหุ้นเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีอำนาจในการควบคุมบริษัทมากเกินไป ทำให้ผู้ถือหุ้นส่วนน้อยไม่มีอำนาจมากพอที่จะสอบทาน หรือคัดค้านมติที่สำคัญได้ และเจ้าของมักจะบริหารงานได้แบบสบายใจและตามใจ โดยไม่ต้องเกรงว่าจะถูกใครมาเทคโอเวอร์ได้ ส่วนหุ้นที่ free float สูงมากแสดงว่าผู้ผู้บริหารและเจ้าของถือหุ้นน้อย ก็อาจจะมีข้อเสียคือ ถ้าธรรมาภิบาลและความโปร่งใสของผู้บริหารไม่ดี ก็มีแรงจูงใจที่จะทำให้ผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ตกกับบริษัทได้ครับ เพราะผู้บริหารและเจ้าของไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกำไรปันผลและราคาหุ้นของบริษัทมากเท่าที่ควร คำถามต่อมา ถ้าหุ้นตัวนั้นมีเจ้าหนี้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ เช่นเจ้าหนี้ที่แปลงหนี้เป็นทุน คุณฮงคิดว่าจะมีผลทำให้หุ้นขึ้นยากกว่าการไม่มีเจ้าหนี้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ไหมครับ เซียนฮงตอบว่าปกติเจ้าหนี้มักจะไม่ค่อยมีนโยบายลงทุนระยะยาวในหุ้นแปลงหนี้เป็นทุน จึงมักจะหาโอกาสลดการลงทุน ซึ่งอาจจะขายออกในกระดานหรือหาผู้ซื้อแบบ big lot ถ้าเป็นแบบแรกก็ทำให้ supply หุ้นนั้นเพิ่มขึ้น ก็ทำให้ระยะสั้น หุ้นตัวนั้นจะขึ้นได้ยาก แต่ในระยะยาวราคาหุ้นก็ขึ้นกับกำไรและเงินปันผลครับ เช่นกรณีของ บี เอช นั้นในช่วงปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ๆนั้น บี บี แอล ก็ถืออยู่เยอะ แต่ทาง บี บี แอล เน้นขายออกมาแบบ พี โอ และ Big Lot คำถามต่อมาการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยวิธี อี วี per EBITDA นั้น เหมาะสมกับหุ้นที่มีหนี้และค่าเสื่อมเยอะๆ ใช่หรือไม่ เช่นกลุ่มสื่อสาร คุณฮงใช้ อี วี per EBITDA วิเคราะห์หุ้นบ้างหรือไม่ อี วี per EBITDA หรือ Enterprise Multiple Enterprise Value per EBITDA ถือเป็นตัวเลขที่แสดงถึงมูลค่าความถูกแพงของกิจการ เซียนฮงตอบว่า แต่ถ้าค่าเสื่อมเป็นค่าเสื่อมของสินทรัพย์ที่ต้องลงทุนทดแทนสินทรัพย์ที่หมดอายุหรือล้าสมัย เช่นเครื่องจักรรถยนต์คอมพิวเตอร์เป็นต้น ค่าเสื่อมราคาที่บวกกลับใน EBITDA นั้นก็ไม่ได้เป็น Free Cash Flow แต่ถ้าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ต้องทดแทนในระยะเวลาที่สินทรัพย์นั้นตัดค่าเสื่อมจนหมด เช่นอาคารเป็นต้น หุ้นประเภทนี้อาจจะเหมาะจะใช้ EBITDA มากขึ้นมาหน่อย แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจาก EBITDA นั้นบวกกลับด้วยดอกเบี้ยและภาษีเข้าไปด้วย ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายออกไปจริง ดังนั้น EBITDA จึงไม่สะท้อนเงินสดที่เข้าบริษัทได้ ส่วนใหญ่ถ้าจะใช้ EBITDA ก็จะไม่ค่อยใช้หา valuation ครับ แต่มักจะใช้เปรียบเทียบความถูกแพงของหุ้นในกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมเดียวกันมากกว่า เพราะ EBITDA จะไม่สะท้อนความแตกต่างของอัตราภาษี ต้นทุนเงินทุน และนโยบายการตัดค่าเสื่อมราคาที่ต่างกัน ดังนั้น EBITDA margin ก็คือ EBITDA หารด้วยเซลล์จะสะท้อนความสามารถในการทำกำไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าบริษัท A และ B มีนโยบายการตัดค่าเสื่อมราคาสินทรัพย์ประเภทเดียวกันในจำนวนปีที่ต่างกัน เช่น ยี่สิบ ปีและ สามสิบ ปี แม้ทุกอย่างจะเหมือนกันหมด แต่หุ้น A จะมี พี อี สูงกว่า B เพราะ A จะมีค่าเสื่อมราคาสูงกว่า แต่ A จะมี Cash Flow ดีกว่า B เพราะ A จะเสียภาษีน้อยกว่า เพราะกำไรทางบัญชีก่อนหักภาษีของ A ต่ำกว่า B คำถามต่อมา การทำ Stock Repurchase ถ้าไม่ได้ทำตอนเกิดวิกฤตตลาดหุ้นเพื่อพยุงราคาหุ้น รู้สึกว่า จี เอ็ม เอ็ม ทำตอนเครื่องบินชนตึก World Trade เรื่องนี้จะสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ได้ไหมว่าไม่สามารถเอาเงินไปลงทุนอะไรเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ผู้ถือหุ้นได้ ก็เลยซื้อหุ้นคืนเพื่อทำให้ อี พี เอส สูงขึ้น ปันผลเยอะขึ้น หรือมีอีกอย่างคือซื้อหุ้นคืนน่าจะป้องกันการ Take Over อย่างไม่เป็นมิตรได้ เซียนฮงตอบว่า ตอนนั้นธุรกิจของ จี เอ็ม เอ็ม ช่วงนั้นดีกว่าตอนนี้อยู่ระดับหนึ่ง เพราะการแข่งขันของคลื่นวิทยุยังไม่รุนแรงเท่าตอนนี้ และผู้บริหารอาจจะมองว่าราคาหุ้นตอนนั้นน่าจะต่ำไปเมื่อเทียบกับภาวะแวดล้อมทางธุรกิจตอนนั้น แต่เมื่อสถานการณ์ทางธุรกิจแย่ลง ก็ทำให้กำไรและราคาหุ้นลดลงมาก็เลยทำให้ จี เอ็ม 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 ไม่มีทางเลือก คือจะต้องลดหุ้นที่ซื้อคืนไป เพราะถ้าขายออกมาในกระดานจะต้องรับรู้ผลขาดทุนมาก คำถามต่อมา เกี่ยวกับ property fund ถ้าคุณถามผมว่าหลักการมันผิดตรงไหน ผมก็บอกได้ว่ามันผิดมาตั้งแต่วันแรกที่ไปคิดว่านักลงทุนต้องการผลตอบแทนแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ คุณจะไปรู้ได้ยังไงว่าจริงๆนักลงทุนต้องการเท่าไหร่ ที่เขาคิดว่ามันจะ cover ความเสี่ยงได้จริงๆ เพราะพวกนักลงทุนเองก็ไม่รู้ไม่เข้าใจหรอกว่า Quality ของ Underlying Asset ที่แต่ละกองทุนจะไปซื้อมามันคืออะไร ขณะที่แต่ละกองก็ลงทุนใน Asset ที่ไม่เหมือนกัน ความเสี่ยงมันย่อมมีไม่เท่ากันด้วย อย่างกองที่ หนึ่ง ลงใน Industrial Leasing กอง สอง ลงใน Residential กอง สาม ลงในสนามบิน และบอกว่าให้ spread สองจุดห้า หรือ สาม เท่ากันหมด นี่ผมว่าหลักการมันผิดแล้วนะ เพราะ Underlying Asset แต่ละกองมันต่างกัน คุณภาพหรือความเสี่ยงของ Underlying Asset มันก็จะเป็นคนละเรื่องกันด้วย อย่างคุณลงใน Industrial Leasing นี่ความเสี่ยงสูงสุดเลยนะ คนในวงการอสังหารู้กันดี แล้วคุณจะให้นักลงทุนรับเท่ากันทุกกองเลยหรือ ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ ช่วยขยายความหน่อยครับว่า Industrial Leasing กับ Residential ต่างกันอย่างไร และ spread สองจุดห้า หรือ สาม คืออะไรเหรอครับ เซียนฮงตอบว่า spread สองจุดห้า และ สาม นั้น คือผลตอบแทนที่สูงกว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลที่ใช้เป็นตัวเทียบวัด ปกติใช้ สิบ ปี Industrial Estate ก็เป็นพวกโรงงานโกดังให้เช่า ส่วน Residential ก็เป็นพวก Service Apartment บ้านเช่า ในทางทฤษฎี Industrial Estate อาจจะถูกมองว่าเสี่ยงกว่าตรงที่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนั้น อาจจะมีโรงงานที่ปิดตัวทำให้ผู้เช่าย้ายออกไป แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นต่างประเทศ Residential นั้นส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนในประเทศตัวเอง แต่ของไทยกองทุนอสังหาที่เป็น Residential นั้นเป็น Service Apartment ระดับ A และบ้านเช่าแบบราคาแพง ซึ่งผมว่าก็เซนซิทีฟกับเศรษฐกิจอยู่พอสมควร ถ้า Residential บ้านเราเป็นพอร์ตที่เป็นอพาร์ตเมนต์ระดับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือน หรือหอพักนักศึกษาที่มีคนเช่าเต็มหรือเกือบเต็ม ไม่ใช่ยังสร้างไม่เสร็จ และยังไม่รู้ว่าจะมีคนเช่าหรือเปล่า ผมว่าน่าสนใจและความเสี่ยงต่ำตามทฤษฎีจริงๆ ตัวที่เป็นตัวกำหนด spread ของกองทุนอสังหาบ้านเรา ผมคิดว่าเป็นเรื่องของสิทธิของการใช้ที่ดินครับ กองทุนอสังหาที่เป็น freehold จะต้องมี yield ที่ต่ำกว่า leasehold ครับ โดยเฉพาะ leasehold ที่กำหนดชัดเจนว่าเมื่อครบอายุเจ้าของทรัพย์สินจะเอาคืนไปแน่ๆ เช่นกองอสังหาของ Future Park เป็นต้น กองทุนสมุยนี่ผมไม่แน่ใจครับ เพราะสัญญาเขียนแล้วอ่านไม่ค่อยรู้เรื่อง คำถามต่อมา เรื่องการซื้อหุ้นคืนของ ซี เอ็ด นะครับ ผมดูในงบส่วนผู้ถือหุ้นงบรวมของปี สี่เก้า จะเห็นว่ามีรายการสำรองหุ้นทุนซื้อคืน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน และรายการหักหุ้นทุนซื้อคืนที่ติดลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้าน ว่าการที่ ซี เอ็ด ซื้อหุ้นคืนในช่วงปี สี่เจ็ด ผมดูงบปี สี่เจ็ด กระแสเงินสดการจัดหาเงินติดลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านจากการซื้อหุ้นคืน มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านนั้น ซี เอ็ด จะต้องเสียเงินสดไปก้อนแรกแล้ว และยังต้องมาหักกำไรสะสมอีกก้อนหนึ่งคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านหรือ อยากเรียนถามดังนี้ จริงๆแล้ว ซี เอ็ด เสียเงินจริงๆแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านในงบปี สี่เจ็ด ส่วนที่ตั้งสำรองในส่วนผู้ถือหุ้นไม่ได้เสียเงินสดจริงถูกไหมครับ แต่มีผลทำให้กำไรสะสมลดลง แต่ส่วนผู้ถือหุ้นไม่ได้ลดลงจริง เพราะมีรายการสองรายการ สำรองซื้อคืนกับหักหุ้นทุนซื้อคืน เป็นบวกกับลบหักล้างกันเท่ากับศูนย์ และพอลดทุนจริงในปี ห้าสิบ ก็ไม่ได้เสียเงินเพิ่ม แค่มีผลต่อกำไรสะสมลด ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกต้องไหมครับ ถ้าเข้าใจถูกหมดก็รบกวนพี่ฮงข้ามข้อนี้ได้เลย เซียนฮงตอบว่าข้อนี้ติดไว้ก่อนนะครับ ขอไปดูรายละเอียดอีกที เพราะเรื่องงบการเงินในเชิงบัญชีเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ คำถามต่อมา ผมมี ซี เอส แอล ลงทุนไว้นานแล้วครับ ตั้งแต่ราคายังไม่สูงนักจนล่าสุดก็มีหุ้นมากพอสมควร เนื่องจากผมได้ปันผลก็นำมาซื้อเพิ่มตลอดทุกปี ตอนนี้มีจำนวนพอสมควรล่าสุดผมได้ซื้อเพิ่มอีก ซึ่งก็ราคาสูงกว่าเดิมมาก แต่ผมมองในแง่ของปันผลมาตลอด ซึ่งไม่เคยขายหุ้นตัวนี้เลย แต่พอมีกรณีลดทุนในครั้งนี้ ผมไม่ทราบว่าจะมีปัญหากับเงินปันผล หรือราคาหุ้นหรือไม่ครับ เพราะผมตามดูมาตลอดก็เห็นว่าตัวกิจการหลักก็ไม่ค่อยมีการเติบโตเท่าไหร่นัก จากรายได้จากการให้บริการอินเทอร์เน็ตที่ลดลงอย่างแรงจากการแข่งขันที่เพิ่มขึ้น ปีนี้ก็ได้จากส่วนที่ไปลงทุนในกิจการอื่นที่ไม่ใช่ในกิจการหลักที่ตนเอง รายได้จากบริษัทย่อยได้แก่ ที เอ็ม ซี โฆษณาผ่านสมุดหน้าเหลือง เอ ดี วี โฆษณาผ่านหน้าเว็บไซต์และวัตตะ โฆษณาผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ยังทรงตัว และถ้าหากมีการลดทุนถึงแม้บริษัทจะมีกระแสเงินสดมาก แต่จะกระทบในส่วนของทุน และเงินปันผลหรือราคาหุ้นหรือไม่เพื่อที่จะได้ตัดสินใจที่จะถือต่อหรือขายออกไปลงทุนในตัวอื่นแทน ขอความกรุณาด้วยครับ เซียนฮงตอบว่า ธุรกิจอินเทอร์เน็ตของ ซี เอส แอล จะมีรายได้ลดลงในส่วนของ Dial-up และ Broadband อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนั่นเองค่ะ แต่จะไปเพิ่มส่วนของ Lease Line คือส่วนลูกค้าองค์กร ถ้าดูงบปีก่อนจะเห็นว่ารายได้รวมของธุรกิจอินเทอร์เน็ตจะคงที่พอดี ส่วนธุรกิจสมุดหน้าเหลือง ปัจจุบันแม้ไม่ใช่รายได้ที่มากที่สุด แต่น่าจะเป็นตัวที่ทำกำไรมากที่สุดครับ เพราะแทบไม่มีคู่แข่ง ดังนั้นผมว่า ซี เอส แอล น่าจะเปลี่ยนชื่อบริษัทเพื่อให้สะท้อนธุรกิจที่ทำกำไรหลักในปัจจุบันมากกว่านี้ หรือแยกเอาบริษัทสมุดหน้าเหลืองมา list แต่ก็ไม่ค่อยน่าทำ เพราะ ซี เอส แอล มีเงินสดเหลือเยอะ ผมเคยคุยกับผู้ถือหุ้นของ ซี เอส แอล เขาไปศึกษาและบอกว่าธุรกิจสมุดหน้าเหลืองที่ต่างประเทศนั้นมี พี อี ยี่สิบถึงสามสิบ เท่า ส่วนที่ไปซื้อหนังสือวัตตะ ผมว่าเป็นการซื้อที่ดีครับ และน่าจะปรับปรุงและสร้างรายได้ในอนาคตเพิ่มขึ้นได้ เพราะธุรกิจหนังสือพวก Classify ก็ต้องมีเว็บไซต์ของตนเอง และสองรูปแบบนี้น่าจะสนับสนุนกันอยู่ การลดทุนของ ซี เอส แอล ไม่น่าจะมีปัญหากับปันผลของหุ้นในระยะยาวครับ ผมยังเชื่อว่า ซี เอส แอล น่าจะมีปันผลได้เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไรได้อยู่ครับ เว้นเสียว่าจะมีการลงทุนใหญ่ๆที่ต้องใช้เงินลงทุนมาก คำถามต่อมา ทำไมรายได้ของธุรกิจโรงไฟฟ้าถึงจะต้องมีผลตอบแทนลดลงเรื่อยๆครับ ใช่ว่าตอนหลังๆตอนคืนให้รัฐเลยผลิตน้อยหรือไม่ครับ เซียนฮงตอบว่าเป็นรูปแบบที่เขาคิดกันไว้ตั้งแต่แรก แต่ถ้าผมเดาการให้กำไรมากๆ ช่วงแรกก็ดีกับผู้ถือหุ้นโรงไฟฟ้าครับ เพราะเงินที่ได้เร็วกว่า ย่อมมีมูลค่ามากกว่าเงินที่ได้ตอนหลังๆ ตามหลัก present value นอกจากนี้เงินที่ได้ช่วงแรกก็ทำให้บริษัทสามารถเอาเงินนี้ไปลงทุนขยาย หรือสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ได้ด้วยครับ คำถามต่อมาขอถามเกี่ยวกับเรื่องของแคปดอกเบี้ยเป็นต้นทุนของหุ้นอสังหาริมทรัพย์หน่อยครับ หุ้นกลุ่ม property นั้นนอกจากดอกเบี้ยจ่ายแล้วจะมีดอกเบี้ยจ่ายตัวที่สองในงบกระแสเงินสดที่เขียนว่าดอกเบี้ยจ่าย ประกอบด้วยดอกเบี้ยจ่ายสำหรับดำเนินการ และดอกเบี้ยจ่ายสำหรับต้นทุนโครงการ อยากถามว่าดอกเบี้ยจ่ายในงบกระแสเงินสดก็คือต้นทุนของโครงการ ถ้าสมมุติว่าบ้านยิ่งสร้างนานเท่าไหร่ gross margin ก็ยิ่งหายไป เซียนฮงตอบว่าเท่าที่ทราบเขาจะมี limit เหมือนกันครับว่าจะ cap ได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ ดังนั้นสำหรับโครงการเก่าเก็บที่เปิดนานแล้ว ถึงจุดหนึ่งต้นทุนที่ดินจะไม่เพิ่มแล้วครับ แต่ถ้าช่วง หนึ่งถึงสาม ปีหลังจากเปิดโครงการแล้วขายไม่หมด ช่วงนี้ดอกเบี้ยจะถูกรวมเข้าไปในต้นทุนที่ดินครับ คำถามต่อมา ถ้าเป็นการสร้างคอนโด ต้นทุนก็ควรสูงกว่า เพราะใช้เวลาสร้างนานแต่กลับมี gross margin สูงกว่า มันจะขัดแย้งกันไหมครับ เซียนฮงตอบว่าไม่ขัดแย้งครับ และควรจะเป็นเช่นนั้นด้วยครับ เพราะคอนโดสร้างนานกว่า เงินจึงไปจมมากกว่า ทั้งเงินของบริษัทและเงินของเจ้าหนี้ จึงมี asset และ inventory turnover ต่ำกว่าการสร้างบ้านเดี่ยว หรือ townhouse ดังนั้นการทำคอนโดขายเนี่ยจะมีรอบการหมุนเงินช้ากว่า ดังนั้นถ้าจะให้ อาร์ โอ เอ การทำคอนโดเท่ากับบ้านเดี่ยวจำเป็นต้องให้มี margin สูงกว่า เพราะ อาร์ โอ เอ คือ asset turnover คูณด้วย net profit margin ครับ คำถามต่อมาถ้าดอกเบี้ยจ่ายในงบกระแสเงินสดระหว่างก่อสร้างเป็นต้นทุนการก่อสร้างที่ถูกรวมเป็นต้นทุนค่าขายแล้ว ดอกเบี้ยจ่ายในงบกำไรขาดทุนจะมาจากอะไรหรอครับ ใช่ค่าโฆษณาเงินเดือนพนักงานขายหรือเปล่า เซียนฮงตอบว่า มาจากโครงการเก่าที่แคปดอกเบี้ยไปในต้นทุนไม่ได้แล้ว และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นดอกเบี้ยที่กู้มาเพื่อใช้ในการสร้างตัวบ้านครับ แต่ส่วนหลังไม่แน่ใจครับ ปกติแล้วถ้าซื้อที่ดินแล้วยังไม่เปิดโครงการ ดอกเบี้ยที่เกิดก่อนเปิดโครงการจะเข้าไปในต้นทุน แต่ถ้าเปิดแล้วเหมือนว่าดอกเบี้ยจะต้องเข้าไปในค่าใช้จ่าย เรื่องนี้ผมไม่สันทัดนัก แล้วคำว่าที่ดินและต้นทุนในการพัฒนาโครงการลบสุทธิ ในสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนจะหมายถึงคอนโดหรือบ้านที่ขายไปแล้ว แต่ยังรอการโอน หรือว่าแค่ที่ดินเปล่าหรือครับ เซียนฮงตอบว่า เป็นที่ยังไม่ได้โอนครับ แต่ถ้าเป็นที่ดินเปล่า น่าจะเป็นรายการที่ดินรอการพัฒนา ดังนั้นรายการนี้ควรจะเป็นโครงการที่กำลังจะเปิด เช่น ถมดินอยู่สร้างบ้านตัวอย่างอยู่ และเปิดไปแล้ว และอยู่ระหว่างการขายครับ คำถามต่อมา คุณฮงช่วยแนะวิธีการดูหน่อยได้ไหมครับว่าบริษัท Property จะมีจุดสังเกตยังไงว่าจะต้องเพิ่มทุนไหม เช่น เปิดโปรเจกต์ใหม่แต่ยังไม่มี Land Bank รอหรือ Free Cash Flow ติดลบต่อเนื่อง ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันไหม เซียนฮงตอบว่า นั่นสิครับ ส่วนหนึ่งคงต้องดู ดี อี ด้วย และยังต้องขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ปัจจุบันและโปรเจกต์ในอนาคตที่อยู่ในใจผู้บริหารด้วย ซึ่งอย่างหลังเราไม่รู้แน่นอน แต่จากบทเรียนและประสบการณ์ที่ผมเห็นคือ บริษัทที่เดิมทำบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ถ้าจะเปลี่ยนไปทำคอนโด ก็จะต้องใช้เงินเพิ่มขึ้นเยอะ ดังนั้นบริษัทไหนที่จะมียอดขายเป้าหมายโต ห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันเสี่ยงในการเพิ่มทุนครับ ส่วนจะเพิ่มทุนด้วยวิธีใดและกระทบผู้ถือหุ้นแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคณะกรรมการของบริษัทครับ อีกประเด็นหนึ่ง ถ้าบริษัทที่กู้มาเยอะ เช่น ดี อี สัก สอง เท่า และเกิดยอดขายและการรับรู้รายได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ สัก สองถึงสาม ไตรมาสติดกัน ก็จะเริ่มมีปัญหาสภาพคล่อง และอาจจะต้องเพิ่มทุนครับ คำถามสุดท้าย การที่ ซี พี ออ มีการเช่าพื้นที่ แต่ Big C เป็นที่ดินของตัวเอง ถ้าเข้าโมเดล ดี ซี เอฟ จะสะท้อนว่า ซี พี ออ พอหมดสัญญาเช่า ต้อง assume ว่าจะจ่ายค่าเช่าต่อไปเท่าไหร่ ถูกต้องไหม และการเช่าไม่มีที่เป็นของตัวเอง Cash Flow Investing สูงเท่าไหร่ แต่ก็สะท้อนว่าจะต้องมี Cash Flow Investing มาเรื่อยๆ เมื่อหมดสัญญาเช่า คละๆกันแล้ว น่าจะทำให้ Cash Flow ของทั้ง ซี พี ออ และ Big C Macro พอฟัดพอเหวี่ยงกัน ไม่ทราบว่าพี่มีมุมมองอย่างไรครับ เซียนฮงตอบว่าการจ่ายค่าเช่าของ ซี พี ออ จะอยู่ในค่าใช้จ่าย เอส จี แอนด์ เอ อยู่แล้ว ซึ่งการเช่าตึกแถวของ ซี พี ออ มักจะจ่ายค่าเช่าคงที่แม้หมดสัญญาก็คงไม่เพิ่มมาก เพราะไม่ใช่สัญญาเช่าระยะยาว สามสิบ ปีแบบพวกศูนย์การค้า ที่ทำสัญญาเช่าไปเมื่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อนที่ค่าของเงินตอนสมัยนั้นต่ำกว่าปัจจุบันมาก เนื่องจาก ซี พี โอ ไม่ต้องซื้อที่ดินหรือสร้างอาคาร ดังนั้น Cash flow from investing หรือ capex ของ ซี พี โอ จะไปหนักเอาส่วนของพวกส่วนตกแต่งร้าน ตู้วางสินค้า ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งไม่น่าจะมีสัดส่วนมากเมื่อเทียบกับกำไร ซึ่งต่างจากพวก Big C ดังนั้นค่าเสื่อมราคาของ ซี พี โอ น่าจะเป็นค่าเสื่อมที่ต้องนำมาลงทุนทดแทน จึงไม่ค่อยจะเป็น Free Cash อย่างค่าเสื่อมอาคารของ Big C Makro ดังนั้นถ้าจะเปรียบเทียบลองดูครับว่าอัตราส่วนค่าเสื่อมราคาต่อกำไรสุทธิของ ซี พี โอ Big C Makro ซี พี เอ็น และ Mint เป็นเท่าไหร่ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP สิบสอง การตอบคำถามของเซียนฮง และการพูดคุยกับคุณคเชนทร์ เบญจกุลค่ะ เว็บกระทิงเขียวนั่นเองค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุน และที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกท่านแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโควิดทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ